รู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าในวันนี้เป็นประจำนะเจ้าคุณผู้ชมในช่วงของวันจันทร์เราจะมีการสรุปสถานการณ์ประจำสัปดาห์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าเปิดจะแย่อย่างกันพองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาติดตามรับชมกันก่อนเจ้า
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ครับสำหรับการปฏิบัติงานของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าที่ผ่านมาพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าพร้อมด้วยรองแม่ทัพภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานทหารในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือร่วมประชุมบูรณาการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือและร่วมเปิดกิจกรรมราษฎร์รัฐร่วมใจป้องกันไฟป่า Kick Off สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบูรณาการเตรียมความพร้อมจัดการและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในเขตพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและมอบหมายให้พันเอกเกรียงศักดิ์ปักคำไทยหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าร่วมจัดรายการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พบประชาชนณสวทเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในส่วนของกองทัพภาคที่สามอีกทั้งให้พันเอกพงษ์ยุทธงามเกษมรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่สำหรับการปฏิบัติงานในพื้นที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน สิบเจ็ด จังหวัดและชุดรณรงค์ตลอดสัปดาห์มีรายละเอียดดังนี้กองพลทหารราบที่เจ็ดได้เข้าหารือประสานข้อมูลและแผนการปฏิบัติกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าในพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดดำเนินโครงการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังโดยรับซื้อใบไม้อัดก้อนเพื่อส่งขายแปรรูปเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงและได้ร่วมกับหน่วยงานราชการจัดรถบรรทุกน้ำดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดฝุ่นละอองในพื้นที่ชุมชนอีกทั้งได้เข้าพื้นที่ร่วมกับส่วนราชการประชุมหารือเกี่ยวกับการป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ของเขตป่าสงวนโดยมีนายอำเภอปางมะผ้าเป็นประธานณห้องประชุมอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลทหารบกที่สามสิบ สาม ร่วมกับสำนักงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าและประชาชนทำแนวกันไฟในพื้นที่หมู่บ้านห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด รณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากปัญหาไฟป่าและหมอกควันในรูปแบบแผ่นพับสติ๊กเกอร์รถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่และหอกระจายเสียงในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ทำการดับไฟป่าในสองอำเภอได้แก่อำเภองาวและอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาจัดโครงการชุมชนสัมพันธ์สร้างความตระหนักรู้ณชุมชนบ้านต๋อมในและชุมชนบ้านต๋อมดงบ้านสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาโดยทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าทำฝายกั้นน้ำและซ่อมทางเดินต้นน้ำประปาภูเขากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตากร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากทำการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศในพื้นที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เทศบาลนครเชียงใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เจ้านี่คือเครื่องโรบอทนะครับที่พ่นละอองน้ำระยะไกลช่วยบรรเทาในเขตพื้นที่เมืองได้อย่างดีครับ